เมื่อค่านิยมของผู้ปกครองที่นิยมส่งเสริมให้บุตรมุ่งเรียนสายสามัญเพื่อหวังให้เด็กเข้าสู่การศึกษาระดับมหาวิทยาลัยในอนาคตไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงานที่ขาดแคลนบุคลากรเฉพาะด้านได้ สอดคล้องกับข้อมูลระดับการศึกษาของผู้ว่างงานในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของสำนักงานสถิติแห่งชาติที่พบว่าผู้ว่างงานที่สำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษามีจำนวนมากที่สุด เก้าหมื่นหนึ่งพัน คน รองลงมาเป็นมัธยมศึกษาตอนต้น สี่หมื่นแปดพัน คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย สามหมื่นเจ็ดพัน คน ขณะที่ความต้องการแรงงานฝีมือยังคงขาดแคลนจึงมีความพยายามที่จะเพิ่มทางเลือกให้กับเด็กได้เลือกเรียนตามความถนัด เมื่อจบการศึกษาจะสามารถเลือกเส้นทางชีวิตระหว่างการเดินเข้าสู่สายอาชีพ เรียนต่อสายสามัญ หรือเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จัดเวทีปฏิรูปการเรียนรู้สู่การศึกษาเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด มัธยมสายอาชีพ โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสีเป็นประธาน พร้อมด้วยดอกเตอร์อาจองค์ชุมสายณอยุธยา ดอกเตอร์อมรวิทย์นาครทัพ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยได้นำกรณีศึกษาโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์และโรงเรียนบ้านหนองบุญนาคพิทยาคมจังหวัดนครราชสีมา ที่มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบมัธยมอาชีพ มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เริ่มจากโรงเรียนหนองบุญนาคพิทยาคม ได้ร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีราชสีมา และวิทยาลัยเทคนิคสุรนารี เปิดการสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวชในโรงเรียน สอนในสาขาวิชาการเกษตร สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง และสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจโดยดำเนินการในสองลักษณะคือ ให้ลงทะเบียนเป็นนักเรียนโรงเรียนมัธยมศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเรียนหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดให้เรียนรายวิชาเพิ่มเติมจากรายวิชาตามหลักสูตรปวช จบแล้วได้วุฒิมัธยมศึกษาตอนปลาย หลังจากได้วุฒิการศึกษาแล้ว ไปลงทะเบียนเป็นนักศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อเรียนหลักสูตรปวช เรียนอย่างน้อยหนึ่งภาคเรียน จึงได้วุฒิการศึกษาปวชในสาขาที่เรียน ขณะที่โรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคสุรนารี และวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวนครราชสีมา จัดหลักสูตรการเรียนการสอนสาขาวิชาด้านธุรกิจคอมพิวเตอร์ เพื่อมุ่งจัดกำลังคนเข้าสู่ตลาดแรงงาน โดยเมื่อนักเรียนเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หก จะมีการลงทะเบียนไปศึกษาต่อในระดับอาชีวศึกษาเป็นเวลาหนึ่งเดือน เพื่อเทียบโอนหน่วยกิตในวิชาพื้นฐาน และลงทะเบียนในวิชาที่เหลือด้านเทคนิคเมื่อเด็กจบมาแล้วจะได้หลักสูตรปวช ระบบนี้จะทำให้เด็กที่มีกลุ่มการเรียนอยู่ในระดับปานกลางและต่ำได้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับปวส หรือมีทางเลือกในการประกอบอาชีพหากไม่ได้เข้าสู่การศึกษาระดับอุดมศึกษาและยังทำให้เด็กได้เรียนหลักสูตรวิชาชีพที่ได้เรียนทฤษฎีปฏิบัติและการฝึกงานซึ่งมีส่วนสำคัญในการเข้าถึงโลกของคนทำงานจริง ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมสัมมนาต่างเห็นในทิศทางเดียวกันว่าการเปิดสอนในหลักสูตรมัธยมสายอาชีพจะเป็นทางเลือกให้กับเด็กได้เรียนตามความถนัดและความต้องการของตนเองได้แม้จะเรียนสายสามัญและเมื่อจบการศึกษาไปแล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดศึกษาต่อหรือมุ่งหน้าเข้าสู่การทำงานจริงโดยได้เรียนรู้จากประสบการณ์นอกห้องเรียนที่สำคัญหากจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรที่สอดคล้องและเข้ากับบริบทของท้องถิ่นจะช่วยลดปัญหาการว่างงานในท้องถิ่นและการขาดแคลนแรงงานในสายอาชีพได้อีกด้วย ดร.อาจองค์ชมสายณอยุธยาผู้บริหารโรงเรียนสัตยาไสกล่าวเห็นด้วยกับการเปิดการสอนสายอาชีพเพื่อให้เด็กเหล่านี้ได้รองรับความต้องการของตลาดแรงงานและเมื่อเด็กเข้าสู่การเรียนสายอาชีพจะทำให้เด็กรู้จักตัวเองรู้จักความถนัดและความสนใจของเด็กแต่ละคนเมื่อเข้าสู่การทำงานในสายอาชีพจะได้ใช้ทักษะอยู่ในสังคมได้ซึ่งการฝึกจะเริ่มตั้งแต่ระดับอนุบาลสิ่งเหล่านี้จะช่วยสอนคุณธรรมและจริยธรรมให้เติบโตเป็นคนดีของสังคมด้วย
เพราะว่าที่โรงเรียนผมนั้นน่ะก็ จากวันนี้เป็นต้นไปผมจะเริ่มแล้วครับ เริ่ม ที่จะไปสายอาชีพเยอะๆ จริงๆเราทำอยู่แล้ว นะฮะ เพราะว่าโรงเรียนสัจจสายนั้น เราทำการเกษตรสอนเด็กตั้งแต่ป หนึ่ง เลยครับ ทำการเกษตร นะฮะ เกษตรอินทรีย์ คือไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้สารพิษแต่ประการใด นี่คือโอกาสที่เด็กของเราจะได้ฝึกนะครับ สิ่งที่สำคัญที่ทุกคนต้องการ คือเด็กที่เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรมนะครับ ต้องเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ รู้จักคิด รู้จักวิเคราะห์ เด็กของผมนี่ผมให้เขาทำวิจัยทุกคนเลยครับ ต้องวิจัยโน่นเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรต่ออะไร นั้นเขาจะต้องคิด เขาจะต้องวิเคราะห์ เราไม่สอนเขาอย่างเดียวครับ เขาต้องลงมือปฏิบัติตั้งแต่อนุบาลเลยนะครับ นะฮะ เขาจะต้องตั้งโจทย์ตั้งอะไรคิดวิเคราะห์อะไรต่ออะไรได้ นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรม เราต้องการคนดี อุตสาหกรรมทั้งหลายนะครับ เขาก็บอกผมเขาต้องการคนดี
ดร.ประวิตร เอราวัณหนึ่งในคณะกรรมการปฏิรูปหลักสูตรและตำราการศึกษาขั้นพื้นฐานเสนอแนะว่าการสอนหลักสูตรมัธยมสัมมาชีพจะต้องให้สถานศึกษาและท้องถิ่นเกิดการมีส่วนร่วมระหว่างกันใช้อัตลักษณ์ของพื้นที่มาประกอบหากยึดโยงกันได้เด็กที่จบออกมาจะสามารถตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นจะช่วยเสริมสร้างพลังอำนาจให้กับท้องถิ่นมีความเข้มแข็งและยังตอบโจทย์ปรัชญาการศึกษาที่เอาชีวิตเป็นตัวตั้งได้
อย่างแรกการบริหารหลักสูตร ท่านท่านมาถูกทิศทางและที่ท่านสร้างทีมทีมเวิร์กในการทำงาน อันที่สองคือเรื่องของไอ้ตัว ความร่วมมือในการทำหลักสูตรที่มันออกมาเนี่ยพอบริหารหลักสูตรได้แล้วมีทีมทำแล้วเนี่ย แล้วแล้วมาบวกกับตัวที่สามคือเรื่องภูมิพื้นที่ภูมิโรงเรียนเนี่ยนะครับถ้าสามอย่างมาแล้วมันมีความเข้มแข็งพอเนี่ยผู้บริหารคนไหนมาก็ต้องทำต่อ
ดรอมรวิทย์นาครทรรพที่ปรึกษาสสคมองว่าหลักสูตรการเรียนการสอนจะต้องมีความเข้มแข็งการวางพื้นฐานต้องเริ่มจากระดับประถมศึกษาเรียนรู้ทักษะพื้นฐานขณะที่ประถมศึกษาตอนปลายต้องมี character ที่จะอยู่ในโลกของการทำงานได้ระดับมัธยมต้นต้องค้นหาความถนัดให้พบและระดับมัธยมตอนปลายจึงเข้าสู่จุดเริ่มต้นของการทำงานในสายอาชีพที่ตนเองถนัด สำหรับสถานศึกษาจะต้องมีการประสานกับภาคธุรกิจเอกชนให้เกิดความหลากหลายในสายอาชีพเพื่อเป็นทางเลือกในการทำงานให้กับเด็ก
ไม่อยากเห็นระบบการศึกษาไทยหรือการกำหนดนโยบายการศึกษาไทยมันเป็นไอ้การกำหนดแบบไอ้ระบบไอ้แบบปะผูกหรือว่า จุลกฐินนะนะฮะ ปะผูกคือพอมีใครชี้ว่าเอากระชนมันยุบก็ไปซ่อมกันชนกระจกมันแตกก็ไปซ่อมกระจก เราเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยคือว่ามีปัญหาเราซ่อมทีละจุดอะ จริงๆต้องอย่างที่ท่านนายกว่าคือมันทำทั้งระบบ ทำทั้งระบบนะครับแล้วถ้าทำทั้งระบบเนี่ยมันไม่ใช่ระบบจุลกฐินแล้วมันคือระบบของพื้นที่ต้องมานั่งคุยกันฮะว่าจริงๆจังหวัดเราพื้นที่เราเนี่ยต้องการอะไรเอาคนที่เกี่ยวข้องมานั่งคุยแล้ว ไอ้สิ่งไอ้ความเหมือนไอ้ความไม่เหมือนหรือไอ้ความต่างในความคิดมันจะค่อยๆสลายไปเองฮะสุดท้ายมันต้องอย่างที่ท่านนายกว่าคือมันดูตั้งแต่เด็กเล็กดูตั้งแต่ในท้องแม่ มาที่ การอ่านปสามมาที่ไอ้เรื่องเด็กนอกโอกาสเด็กกลุ่มเสี่ยงที่เขายากจนมากๆมาจนถึงเรื่องที่คุยกันวันนี้เรื่องอาชีพเรื่องอะไรต่างๆดูไปถึงมหาวิทยาลัยครับ
เมื่อแนวโน้มการศึกษาทั่วโลกเน้นการสร้างทักษะชีวิตและกำลังคน มัธยมสายอาชีพจึงไม่ได้เป็นเพียงทางเลือกของการศึกษาแต่เป็นการให้โอกาสและเปิดประตูให้กับเด็กสามารถเข้าถึงการพัฒนาศักยภาพของตนเองได้โดยมีเป้าหมายอยู่ที่การเรียนรู้ที่จะนำไปสู่การประกอบอาชีพและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้